สวัสดีครับ YouTube และก็เพื่อนๆชาวเซเว่นไนทุกคนนะครับผมวันนี้ผมทะลุละมกก็จะมาลง arena กันนะ วันนี้วันอาทิตย์แหละ แต่ว่า โอ้โห ตั้งแต่เปลี่ยน meta ไปเนี่ย ตีไม่ไหวเลย ก็เลยจะจัดทีมใหม่ลงสู้นะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมใช้เป็น เมนะ เป็นแบบนี้นะครับผม ก็ตัวหลักของผมก็คือเมไอเลนะครับเล ใส่คิคิเซเว่นไนท์เนาะแล้วก็เลือด เลือดเลือดเท่าที่จะ หาให้ได้ดีที่สุดนะครับผมส่วน gem เนี่ยก็ใส่เป็น เพิ่มค่าความเสียหายการโจมตี ค่าความเสียหายคิแล้วก็อัตราคินะก็คือ ทำให้ได้คิมากที่สุดแล้วก็แรงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับผมโดยการพึ่งหลักจาก skill สอง skill นี้เนาะ ต่อมาตัวต่อมาก็คือเอดนะครับ ก็เป็นใส่เร็วๆนะครับแล้วก็ใส่เลือดๆเนาะแต่ gem ยังไม่ได้ใส่เลยเนาะ ยังไม่มีเวลาทำเลยนะครับส่วนตัวที่สามเนี่ย
Before my
ก็คือ ไอรีนเหมือนกันนะใส่เร็วๆแล้วก็เลือดๆเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไอรีนเนี่ยจะใส่เลือดๆเป็นของเซเว่นไนท์ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้ปรับ ก็เลยตายง่ายเลยต้องใส่ชุดที่ดีสุดเพราะว่าสาม สองคนนี้จะคอย support เลเพื่อทำให้ skill เลเนี่ยแรงที่สุดนะครับผม แล้วก็เหลืออีกสองช่องก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไร ก็เลยเอาโซอีลงไปก่อนแบบไม่ใส่ของใดทั้งสิ้นเพื่อเอา passive การต้านทานห้าเป้าหมายอย่างเดียวนะครับแล้วก็เลยปั้นเมตามมา แล้วก็ใส่ เร็วๆเลือดๆให้กับเมนะครับเพราะว่า จะได้ เนี่ยแถวหน้าสามคนเนี่ยมีเร็วๆเพื่อจะได้ให้เลมีโอกาสได้ออกนะแต่คือความจริงมันก็คือสุ่มนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าก็พยายามเพิ่มความเร็วมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อ เผื่อมีโอกาสที่จะได้ออก skill ก่อนนั่นเองนะครับผมแต่การออก skill เนี่ยออกจากความเร็วทีมนะไม่ได้ไม่ใช่แปลว่าใส่เร็วให้เลแล้วเลจะออกก่อนไม่ใช่นะครับ เห็นเพื่อนๆถามมากันเยอะนะครับผมก็เลยวันนี้ก็เลยจะลองเอาโกนอูลงแทนเมนะครับเพราะว่า passive เนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับ เพราะว่ากวนอูลดโจมตีกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเมเนี่ย ลดโจมตีกายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าของเมเนี่ยจะ buff ที่ฝั่งตัวเองส่วนกวนอูเนี่ยน่าจะ buff ฝั่งตรงข้าม เนาะทีนี้เราก็มาดู การต่อสู้ในระดับ สามพันหกร้อย กันดีกว่า เริ่มกันเลย โอ้ยเจอลูริด้วย มามามา ขอออกก่อนขอออกก่อนหูเจอริโป้ด้วย โหดูรีได้ออกก่อนเพราะดูรีใส่เร็วๆยังไงได้ยิงก่อนอยู่แล้วครับแต่โอ้ฝั่งนู้นเร็วกว่าอีกแล้ว น่าจะเร็วทั้งทีมฝั่งนู้น กวนอูเรา ไม่ได้ใส่ของก็เลย โอ้ยหมดเลยบัฟบัฟกวนอูเจอหมิงหมิงเข้าไปหมดค่าเลย น่าจะแพ้ดูแล้วน่าจะแพ้อุ้ย เลอุ้ยเลได้ออกก่อนตายนะแถวหน้า แถวหน้าตายแต่เลก็ตายไปด้วย นี่ลุ้นไอรีนละต้องลุ้นไอรีน ลุ้นให้ไอรีน ไม่เหลือ ไม่เหลือขอดูหน่อยขอดูริโป้ฝั่งนู้นหน่อย โหดจัง ใส่ของโหดโหดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห คิคิโอ้โห นี่เลี้ยวสามสิบเองนะแล้วก็ตอบโต้ตอบโต้โอ้โห โหดมากมาต่อกันเลย ดูสิว่ากวนอูจะพาเราขึ้นไป สี่พันสามร้อย ได้หรือไม่นะครับสำหรับสัปดาห์นี้แต่ดูฟอร์มแล้วน่าจะไม่ได้ เหลืออีกแค่วันเดียว โอ้ไอรีนโดนก่อนเดลโลนอีกแล้วเออกวนอูไม่มีของตายหมดประโยชน์ โอ้โห แล้วคือริโป้ เดี๋ยวริโป้ combo เดียวตายหมด นี่มัน meta ริโป้จริงๆอะเนี่ย โอ้โห ไม่เหลือ ไม่เหลือครับ ดับอนาถ ดูดูอาวุธริโป้ดีกว่า โกงจังวะ โอ้โหคิคิแต่นี่เบากว่าตัวที่แล้วนะ ติติคิคิโตโต้เหมือนกันโอ้โห ถ้าได้นะอืมถ้าได้ริโป้นะอืม เอาของเลให้ใส่เลยจริง มาดูกัน โอ้โหริโป้อีกแล้ว นี่ combo คอนโดสไปด้วย อาคีเพิงอมโอ้ลงไปนอนคู่เพราะไม่ได้ใส่ของ โอ้ยเอ็ดค่าสไปได้แต่ว่าบัฟสไปก็ยังอยู่นะครับไม่มีผล โอ้โห ฆ่าได้แต่ฆ่าริโป้ไม่ได้เนี่ยสิปัญหา เกิดใหม่ไหมเกิดใหม่มาช็อตริโป้หน่อยถ้าช็อตโอ้ไม่ช็อตด้วย เรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยจริงๆติดมีสไปอยู่ไม่ติดเลือด ไม่ติดเลือดออก ช็อตไหมช็อตไหม โอ้โหติดติด speed อีก อะไรอ่ะไม่ดูแล้วมันขี้ขี้เลือดๆอยู่แล้วแหละดูดูฟอร์มแล้วขี้ขี้เลือดๆ
Silence arrived.
เร็วคิ โตโต้อ๋อ พูดผิดพูดผิดโตโต้นะลิโป้ไงใส่โตโต้อยู่แล้วอ่ะ
Target terminated.
ฝั่งนู้นมีเมย์แต่จะใช้เมย์หรือเปล่าโอ้โหเป็นไอรีนยืนหลัง เอาเว้ยตานี้มีสิทธิ์ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ตาเนี้ย
I see you.
เรียบร้อยเจฟแลกกันคุ้มอยู่ แล้วชุบเจฟขึ้นมาคืออะไร ต้องลุ้นเอ็ดละ เนี่ยพอเจอห้าเป้าหมายปุ๊บบัฟของกวนอูหมดหมดประโยชน์ทันที ต้องให้ลุ้นเอ็ดใช้ลบบัฟซะแล้ว นั่น เอ็ดช็อตก็จบเลยเพราะว่าไม่มีใครลบบัฟ โอ้โหแล้วเจฟ เจฟยืนหน้าแบบซอมบี้นี่สะท้อนแบบไม่กลัวเกรง อ้าว คืออะไร turn หมดโอ้โหชนะเฉย
Bow before my feet.
พลาดเขาพลาดความจริงเขาเอา มิงมิงหรือเจฟยืนหลังน่าจะดีกว่า เราเริ่มกันเลย น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดู
Target terminated.
มาเอ็ดตีสองทีก่อน speed แล้วก็กวนอูโอ้โหมาออกใช้ท่านี้ เอากวนอูไม่ buff เหรอ กวนอูไม่ buff เฉยอะผิด step นะปกติกวนอูต้อง buff นะ มี spike อยู่อะไม่ช็อต มี spike นี่ ริโป้นี่ ยิ้มอะนะแทบแทบว่า อุดจุดอ่อนริโป้ได้เลยอะนะถ้ามีริโป้ต้องมี spike นะ โอ้โหดูดิไอรีนสวนแล้วฝั่งเราไม่มีไม่มี ไม่มีไอรีนด้วยเอ้ยไม่มีสไปซ์ด้วย เอาอะไอรีนพลิกพลิกสถานการณ์ได้เปล่าตัวต่อมินทนนท์ ช็อตใคร โอ้ยช็อตสามช็อตสองตัวเหลือเอ็ดอยู่ โอเคเหลือเอ็ดอยู่ เอาไอรีนฟื้นมาใหม่ เหมือนของเขาไม่แรงเท่าตัวที่แล้วนะ ขนาดเขามีไอรีนเนาะ แต่เขายังมีสไปซ์อยู่ นั่นพอพูดว่าของเขาไม่แรงเขาเก็บสามทันที โอ้ skill หน่อย skill หน่อย โอ้โหหกทีนี่มัน โกงจริงเลยยังไม่ล้มอีกอะดูดิ ขอขอเราหน่อยขอเรา โอ้โห เราเบากว่า หมดแล้วเนาะโอ้โหก็ ชนะแค่ตาเดียวเองจากห้ารอบ ไม่รู้ว่ากวนอูนี่ไม่ค่อยได้โชว์ฟอร์มเหมือนก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะตอนลองลองเล่นเองนี่โอ้โหเกมพลิกเพราะกวนอูหลายทีเลยนะแต่ว่าเมื่อวานมาวันนี้กวนอู ใช้ skill ค่อนข้างเจอหมิงหมิงบ่อยนะก็เลยหมดประโยชน์ไปนะครับผมวันนี้ผม tarulamok ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูกันนะครับผมอย่าลืมไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ